สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องหมิงวิถีชนบทนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมตลาดมีแอนแอนนะฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปปาเบ็ดนะครับ ตรงนู้นนะครับ หมายแล้วนะครับ ทุกคน ไป เดี๋ยวผมมาพาไปดูนะฮะ เป้าหมายของเราถึงแล้วนะครับ เป้าหมายของเราถึงแล้วนะครับ ผม วันนี้ก็ผมขุดไส้เดือนไว้แล้วนะ มีเขียดอยู่สองตัวครับ นี่นะครับ ไม้แรก โอเค ไป ไม้ที่สอง ไส้เดือนนะฮะ
นี่นะครับเราทำการปาดไส้เดือนลงไปนะครับ
โอเคไป นี่นะครับ หมายที่เรามาดักปลาไหลนะครับ ไอที่ปลาช่อนอยู่ตรงนี้แล้วก็ตกใจใส่เรานะเราก็ตกใจมันเหมือนกันนะ หมายนี้นะครับปลาช่อนอาจจะขึ้น มาไข่บนไอ้นี่นะทุ่งทุ่งนานะ ปลาช่อนอาจจะขึ้นมาไข่นะครับบรรยากาศ โอเค ไปหมายใหม่กันเลย นี่นะครับอีกหมายหนึ่งนะครับผมอีกหมายหนึ่งครับทุกคนนี่นะจะเป็นสระในคันนานะครับ เป็นสระธรรมชาตินะครับหมายธรรมชาตินะครับผม
นี่นะครับ หมาย สระที่สอง อาจไม่แน่ กบมีกบด้วยนะครับสระนี้มีกบด้วยนะครับ ผมมาเห็นสองตัวแล้วนะ อาจไม่แน่กบอาจจะกินก็ได้นะครับผม ไป นี่นะครับไม้แรกนะฮะ ไม้ที่สองลงก็จะจะลงตรงนี้เลยนะครับผมจะลง
นี่นะครับไม้ที่สอง เราทำเอาเหยื่อเป็นไส้เดือนนะฮะ เขียดจับได้แค่สองตัวครับ นี่นะครับ
นี่นะครับไส้เดือนนะฮะ ผมจะเกี่ยวไส้เดือนอย่างนี้นะครับผม โอเค เราจะลงไปตักกันเลยนะ โอเคเหลือไม้สุดท้ายครับ
โอเค เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปนี้นะครับวิถีบ้านๆนะครับผมกับหมิงวิถีชนบทนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมเพื่อ อี พี อี พี หน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมอยู่กับช่องหมิงวิถีชนบทนะครับ วันนี้น่าจะไม่ได้ปลานะดูจากสถานสถานที่สถานการณ์และน้ำท่วมนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ
ฝนตกหนักครับทุกคน ดูดิครับเขียดยังมีอยู่เลยครับ ไม่มอง ปลาน่าจะขึ้นน้ำคืน แต่ไม่รู้ว่ามีศาสตร์นะครับไม่รู้ว่ามันได้หรือไม่ได้นะ ว่าปลากินหรือไม่กินนะครับ นี่นะครับน้ำท่วมนะครับ เนี่ยมันก็กินเนี่ย ดีดีดี ดี
นู่นก็อีกตัวหนึ่ง นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับงูน้ำนะครับ งูไส้เผานะ ทำไมงูไส้เผาเยอะจังเลยครับ ทำไมปลาไม่กินเบ็ด ปลาจะกินเบ็ดได้ไงอ่ะงูมากวนนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับทุกคน แห้วนะครับ เซ็งเลยครับทุกคน ก็จะเอาลูกปลาลงโชว์ซะหน่อย แต่งูดันมากินเบ็ด งานงอกเลยครับทุกคน นี่นะ ดูดิครับ งูน้ำครับ งูน้ำนะฮะเนี่ย ผมเครียดเลยครับอย่างเงี้ยต้องทำยังไงครับทุกคน โอ้ย มึงนี่อาหารมีไม่เอา อืม นี่นะครับนี่นะครับ ไปไปไป ถ้าเราแกะถ้าเราทำการแกะเบ็ดนะครับ มันก็ต้องตายอยู่ดีเพราะว่ามันกินเบ็ดลงไปในข้างในแล้วนะนี่ตัวหนึ่งครับ นี่จะตัวใหญ่หน่อยนะทุกคน ตัวนี้ผมรู้สึกว่าจะตัวใหญ่หน่อยนะครับ เท่ากันครับไม่ได้ตัวใหญ่ครับ อุตส่าห์ดีใจก็คิดว่าปลาช่อนเฮ้ยหลุดแล้ว หลุดแล้ว หลุดแล้วนะ ทุกคนครับเป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้นี้นะครับ อดทั้งคนดู อดทั้งผมเลยนะครับ ปลาเบ็ดปลาช่อนแต่งูน้ำ ดันมากินแทนนะฮะแทนปลาช่อนนะแต่เหยื่อบางตัวนะ เหยื่อบางตัวมันก็หมดนะครับไม่ใช่ไม่หมดนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ไม่แน่ชัดว่าไม่แน่ใจว่าคือ ปลาช่อนกินหรือเปล่าเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับดูน้ำในคังนาดิครับ นี่นะฮะ ฝนตกหนักมากเลยครับเมื่อคืนนี้ประมาณถึงตีสองตีสามเลยนะครับฝนตกหนัก ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับมาที่วัดเร็วยังต้องเพลาเพราะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ